จี เขาว่ารถกระป๋องช่วงที่ผ่านมานะมีข่าวว่าดารา ออกรถ เอ็ม จี แล้วมีกระแสดราม่าที่แบบว่า บางคนก็บอกว่า เอ็ม จี เป็นรถกระป๋องบางคนก็บอกว่าทำไมต้องไปบูลลี่กันด้วยนะฮะมองคนที่สิ่งของหรือยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยว่า แม้แต่ผมเป็นผู้ประกอบการนะครับก็ ในระยะแรกก็มีความรู้สึกว่า แต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้ประกอบการรถยนต์มือสองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าก็ไม่กล้าที่จะเลือกรถ เอ็ม จี เอามาขายที่โชว์รูมนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่กล้ารับประกันคุณภาพพูดกันตรงๆเลยนะฮะแต่ว่านะครับในรอบสองเดือนที่ผ่านมานะผมมีความจำเป็นต้องซื้อรถ เอ็ม จี มาสองคัน คันแรกเป็น เอ็ม จี ห้า นะฮะคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่า จองกันอย่างถล่มทลายบางคนบอกว่าหลุดจองเมื่อไหร่แจ้งผมด้วยหรือบางคนหาแบบนี้ให้ผมหน่อย เฮ้ย มันน่าสนใจว่ะนะครับคันที่สองผมก็จำเป็นอีกแล้วนะครับก็จะเป็นตัว เอ็ม จี สาม คันนี้ แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นว่ะเพราะว่าคุณดูชุดแต่งเขาสิ จัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้นะครับก็เหมือนกันฮะไม่เกินเจ็ดวันรถคันนี้ก็ออกไปจากโชว์รูมอีกแล้ว และรถที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือรถ เอ็ม จี HS